แม่จะถ่าย ladybug เนี่ย โอ้ย เยอะแยะเลยทำไมเยอะจังเลยล่ะ กำลังจะมาขัดตรงนี้นะป้าเพลเพลเพล ไอตัวอันแมลงนะพี่น้องแมลงเต่าทองแมลงอะไรเนี่ยเนาะ <laughs> ข่อยมากมากพี่น้องเขาสวยงามนะเขาสวยมากเลย ป้าด หน้านี้นะทำไมมันเยอะจังอ่ะ แล้วมันก็จะมี เห็นแมลงหนอนพันตัวอะไรที่เขาถ่ายกันนะเนาะ หน้าฤดูใบไม้ไอ้ผลิและไม้เปลี่ยนสีนี่เนาะ โอ้ยเราจะเห็นแล้วทีนี้เราอาศัยอยู่ในป่า มันก็จะมีแมลงบุกรุกเยอะแยะ แต่ตอนนี้เราเห็นเราเจอ ladybug เยอะมากเลย โอ้ยเต็มหัวเต็มหางเลย โอ้โหโอ้โหพนะพูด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 ู จะไปไหนกันเนี่ยอย่าไปเข้าในบ้านนะ แมวเยอะเลยนะในบ้านนะเข้าไม่ได้เลย โอ้ยโอ้ยเต็มข้อเต็มข้างคนเลย โอ้โห คิ้วแท้ เยอะมากเลยจะไปไหนกันเนี่ย จะไปไหนกันนี่จะไปไหนกันเยอะมากเลย นี่ ตุ๊ปุ๊ตุ๊ปุ๊ตุ๊ปุ๊จะขึ้นไปไหนกันนี่ถามหน่อยจะไปไหนกัน คุณพี่น้องมัน บรรยากาศหนาวหนาวแล้วก็ลม หัวเริ่มออกนะแมลงมันก็เลยเยอะ หน้านี้ใบไม้เปลี่ยนสีด้วยแมลงเยอะจังไอ้แจ๊คเสียงดังพุ่นน่ะก็กำคือเพิกเลยพี่น้อง ปะโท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  ยายาตัวเล็กๆเลยน่ะเต็มหลังคาเลยนะป้าด แต่ไม่บอกพ่อใหญ่พ่อใหญ่จะเห็นอยู่แล้วล่ะแต่ว่าไม่อยากบอกแกดอกพูดพี่น้องละ เยอะมากนะมันก็บินไปบินมาน้ำเนาะไม่อยากจะทำเขาสงสารเขาอะ ชอบมากเลยนะมันสีสวยปีกสวยปีกสีสวยเป็นแมลงที่ฉันชอบมาก